ใส่ม้าลายดีกว่า
โอ้
จะใส่ม้าลาย
เจ้าตัวไหนเมื่อกี้ควายแล้ว
ม้าลาย น้องม้าลาย
ไหนเอาลองช้างหรือเปล่าช้างหรือม้าลาย
ม้าลาย
นี่ม้าลายอยู่นี่ ไอ้ไดโนเสาร์
ใส่ยังไงอ่ะ
มัดเลย
มัดยังไง ต้องมัดยังไง ถึงจะปล่อย โอ๊ยติดหางทำไม
นี่จะเอาช้าง นี่ช้าง อันนี้ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าดูสิ ดูตาดูแววตาดีงาด้วย นี่พี่ช้างพี่ใหญ่ของเรา นี่โอ้โหไปดักชนควายทั้งนั้น เรียบร้อย มัดได้เปล่า ช้างสีเทา สีเงินนะฮะ เดี๋ยววันหลังเรามาเปลี่ยนสีช้างกันดีกว่าอยากได้สีอะไรเราเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีกัน เอาไปเลยก็งัดตูดกันแล้วงัดตูดกันแล้วเอา จะผสมพันธุ์กันหรือเปล่าวะเนี่ยเรียบร้อย อย่าดูดิ ไปไหน เอาดิเดินได้หรือเปล่าลองดูดิ ไหวเปล่า ถ้าไม่ไหวเอาพี่ช้างมาช่วยเนี่ยเอาไปเอาพี่ช้างมาช่วย เฮ้ยได้เฉยป่ะดูสิขยับยิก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  จึงจึงจึง
ดู
เอา ต้อง
กีบขาว
เอาสองตัวเอาช้างมาช่วยดิตัวเดียวไม่ไหวตัวเดียวลากไม่ไหว เฮ้ยไปเลย นี่เอาช้างตัวนี้ไปดันตูด ดันตูดไปเลย เข็นไปเลยเข็นได้เปล่า นี่ไม่ธรรมดานะ
โอ้ มันทำไม
เอาไปเลยตัวนี้ไปด้วยไป ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โหแข็งแกร่งมากของตัวนี้ ตายซีโรบิน นี่ไม่ใช่สองละสามตัวม้าอีกตัวหนึ่ง ไป เฮ้ยตัวนี้ตีกินตัวนี้หนี สุดยอด ไปเลย
น้ำขบวน
ไอ้นี่นำขบวนด้วยม้าลายของเราม้านำขบวน ต้องเอาอุลตร้าแมนมาขี่ม้าดิ อุลตร้าแมนมาขี่ม้าดิต้องมีตัวนำ เดี๋ยวขยับออกไปข้างนอกหน่อย มันมีอุลตร้าแมนอยู่ โอ้ไปแล้วนี่ขบวนแห่